โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับผม อยู่ชั้นสี่นะครับผม เดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลย นะครับ เป็นแอ่งเลยนะครับ โอเคพี่ โอ้ จัดเต็มเลยนะพี่นะ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับผมเพื่อนๆ นี่ มาเลย อืม นี่นะครับแหม เล่นน้ำมันสบายเลยนะพี่ สุดยอด สุดยอด นี่นะครับ ไป
ครับผมข้างล่างนี่
ฮะ ลึกไหมพี่ ฝั่งฝั่งนี้ไม่ลึกเลยใช่ไหมพี่ ฝั่งนี้จะจะไม่ถั่วเลย
ตายตาย
ทราย โอเค โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับเล่นน้ำนะครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำกันเลยดีกว่า แน่นอนจริงๆเลย เป็นทรายอ่า สนุกเลยนะพี่ แน่นอนแน่นอน
มาจะทายให้เดียวลง
ฮะ
เดียวลงทาย
แป๊บหนึ่งนะพี่ ครับน้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนะครับผม ชั้นสี่นะครับตรงนี้ โอ้ น้ำเย็นมากมายเลย เฮ้ย กระโดดเลยไหมกระโดดเลยไหม เฮ้ย เฮ้ยพัดกระโดดเลยไหม ฮะ โอ้โห น้ำตกสุดยอดเลยตรงนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย แน่นอนจริงๆเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมก็ลงบ้างเหมือนกันนะครับโอ้โห นี่นะครับโอ้ย น้ำตกนะครับห้วยแม่ขมิ้นนะครับ เออ สุดยอดจริงๆ นี่นะครับผมชั้นสี่นะครับผมเดี๋ยวลงเล่นเล่นน้ำกันนะนี่ คันนี้ก็โอเคดูดูโอเคนะพี่ ว่ายน้ำก็พอใจนั่นอยู่ ตกหนัก นะ เออ นี่เลย เย็นไหมพี่เย็นไหม มานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับที่เป็น น้ำตกนะครับผม แม่ขมิ้นนะครับ มันก็จะมี อ่าถ้ำนะครับผมลี้ลับอยู่ข้างในนะครับของน้ำตกแม่ขมิ้นนะครับเรากำลังเดินเข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่เอ้ย โอ้ ยากลำบากจริงๆ โอ้ย โอ้ ไหวไหมเนี่ย นี่นะครับ เป็นถ้ำที่อยู่ตรงข้างน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับผมที่เรากำลังจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะของ ถ้ำของอะไรนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเดินเข้าไปนะครับผมตรงนี้ นี่นะครับเป็นถ้ำนะ นี่ เป็นด้านในก็คือว่าน่าจะมี สิ่งมีชีวิตอยู่นะครับเนี่ยตรงอุ้ย นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูอีกถ้ำอีกอันหนึ่งนะครับผมมันจะมีสองถ้ำด้วยนะครับด้วยกันนะ นี่ นี่นะครับ ที่สองนะครับนี่ มันจะเข้ามาในนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเข้าไปในนี้โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวผมต้องออกก่อนแล้วนะครับผมรู้สึกเหมือนผมเห็นอะไรอยู่ในนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งออกไปก่อนนะครับโอ้ย โอ้ย อ่า พอจะวิ่งหนีออกมาได้ <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรอยู่ในนั้นนะพี่ เออ อ่ะ หนีออกมาก็เราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับผมของบันไดนะครับไม้ขออนุญาตขึ้นไปหน่อยนะครับ แข็งแรงหรือเปล่านะ อ่าโอเค ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ เฮ้ วู้ <laughs> นี่มันอยู่นี่ทางขึ้นอยู่นี่เลยพี่ อ่า ทางขึ้นนะ ตรงนี้เป็นสันทรายนะครับผมเนี่ย เป็นสันทรายที่คือด้านบนนะครับของ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับนี่ เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วสันทรายนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนะครับ เดินขึ้นไปข้างบน ของส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ บันทึกภาพด้วย Insta สามศูนย์ เอ Pro นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับผม ต่อโอเคพี่ไปนำก่อนเลย <laughs> มาครับ พี่ทัศน์มาแล้ว ร่องรอยตรงนี้นะครับนี่เป็นทางที่เขาทำไว้พี่ระวังลื่นนะ นี่ ผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยความลื่นเนี่ยอันตรายมากเลย เนี่ย ปึ๊บ นี่นะครับขึ้นไปนะครับด้านบนของน้ำตกนะโอ้โห มันสุดยอดจริงๆอ่ะ น้ำตกอะไรครับเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นเราต้องมาขึ้นชั้นนี้ถูกไหมพี่ขึ้นมาเล่นกันนะ นี่เลย โอ้โห นี่เลยนะครับตก โอ้โหพี่ ตรงนี้สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยตรงเนี้ย ปกตินี่พี่พี่พี่สุทัศน์ มันจะมี บันไดลงทางนี้แต่คือบันไดเรียบร้อยไปแล้วไง ถ้าจะขึ้นไปเล่นชั้นนี้เราก็ต้องปีนปีนตรงนี้ขึ้นไป เอาเลยไม่พี่นั่งเลยพี่ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นมาต่อนะครับนี่ อ่ะ ไปก็ไปให้สุดนะพี่ ยากครับ จุดภาพครับด้วย Insta สามศูนย์ เอ โฟ นะครับ นี่นะครับ มา โอ้ไม้อันเดียวนะครับผม ข้ามเลยนะครับเนี่ย ครับ โอ้โหตรงนี้ที่เขาบอกว่าลึกอะพี่ โอ้เห็นด้านล่างเลยนะ น้ำตก สุดยอดเลย พี่พี่คือพี่เคยขึ้นมาชั้นนี้ไหมพี่ พี่ทัศน์พี่เคยขึ้นมาชั้นนี้ไหม อืม โอ้โหพี่ ชั้นนี้สวยมาก สวยมากเลยพี่ดูเดี๋ยวน้ำดิ
นี่ต้องมานั่งนั่งถ่าย
ใช่
นี่มันนั่งอย่างนี้ก็เห็นนี่ต้องนั่งถ่ายเสยขึ้นไป
อืมใช่
นี่นั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายถ่าย
อืมครับพี่ โอ้โห โอ้โห สวยจัดเลยครับผม น้ำที่นี่คือสีเขียวมรกตเลยพี่ โอ้โห นะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะครับผม มารอบนี้คือ สุดมากอ่ะ บอกได้เลย มารอบนี้คือสุดมาก โอ้โห <laughs> โอ้ถ้าชูชีพมาแล้วสนุกเลยอ่ะ
ครับ
ฮะ แต่แต่ไม่มีชูชีพอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าพี่มันอันตรายเพราะว่ามันผมว่าน่าจะลึกอะ ตรงนี้ ลึกมาก แต่ไม่เคยมานะพี่ชั้นนี้เนาะ แต่เป็นชั้นที่น่าจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นแล้วอะพี่
ใช่ใช่ใช่
อืมโหตายไม่ไหวพี่ <laughs> คมหินหินอย่างเงี้ยมันคม พี่เห็นดูไหมเห็นเห็นเห็นไหมไอ้เนี่ยที่เป็นหินหินปูนอ่ะ มีสภาพแบบเหมือน น้ำอ่ะเขาไหลหินปูนลงมาพี่ อืม พี่อย่าเพิ่งลงมาผมว่ามัน
โดดเลย
มันไม่ไม่ผมผมว่ามันมันน่าจะลึกอ่ะ
ไม่โดดแล้วว่า
ฮะ
ก็
ไม่คราวนี้มันมันมันออกไม่ได้นะพี่มันต้องกว้างมาฝั่งนี้
เราต่อไม้แล้วต้องเดินไป แล้วก็อ้อมไปอีกขอบตก
อ๋อขอบน้ำตก ขอบน้ำตกเหรอพี่เดี๋ยวลองดูเลยก็ได้พี่มา จัดไป
เดี๋ยวไม่เสร็จ
อธิบายเป็นไงบ้างครับพี่การมาเที่ยวในครั้งนี้ครับพี่สุทัศน์
ก็รู้สึกว่า
รู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนภูมิประเทศน้ำของตกมันจะเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่ามัน
อืม
ดูจากร่องรอยแล้วมันเข่ามันถล่ม
ใช่
เนี่ยดูจากหินจากอะไรอะ
นี่นะพี่จากหินนะ
จากเดิมที่ของเดิมมันเหมือนมันเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่
เพราะว่าน้ำป่ามันลงแล้วก็เสียหาย
แต่ผมบอกได้เลยว่าคือน้ำที่มาเนี่ย ลงไปเนี่ยคือแร่ธาตุทางนั้นเลยนะพี่ที่เห็นเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยน้ำแร่เลย
เออน้ำแร่
น้ำแร่หมดเลย
ถ้าใคร ได้มีโอกาสมาเล่นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนี่
ก็เหมือนมาอาบน้ำแร่แหละ
ใช่
ดีดี
ตรงนี้ถ้ามีเสื้อชูชีพมาขึ้นมาเล่นสนุกเลย
นะ
นะผมบอกได้เลยนะ
ดีต่อสุขภาพเลย
แล้วสุดมากเลยผมบอกให้
คนที่
คลิปนี้สุดมากเลย
ไม่สบายใจอะไรก็มามาเที่ยวเนี่ยมันจะสบายใจ
เออใช่สบายใจ
เพราะว่ามันจะทำแบบให้ผ่อนคลายรีแลกซ์อ่ะ
ใช่
พอเราเครียดจากการทำงานก็ อยู่ในเมืองก็มีแต่ฝุ่นควันนะ
อืม
มีแต่สารเคมีมีแต่ เรื่องเครียด
ทริป
ก็
ทริปนี้
ครับ
ทริปนี้นี่คือมาเที่ยวเนี่ยคือเพื่อมาผ่อนคลายแล้วก็มาเรียนรู้ธรรมชาตินะ
อ่า ผ่อนคลายผ่อนคลายใช่ เนี่ยแล้วก็มาอาบน้ำแร่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแร่ของมันเลยเนี่ยไม่รู้ว่าแร่จะเอาแร่เบอร์อะไรก็มี
ถูก น้ำแร่ทั้งนั้นเลย ใช่ โอ้โหนี่นะครับ
อาบเลยเนี่ยลองดูก็ได้อาบน้ำแร่มันจะสดชื่น
สุดยอดมาก แล้วนี่ครับเป็นเวิ้งเลยนะเวิ้งของฝั่งสองฝั่งเลยนะพี่ อืม ตรงนี้ นี่นะครับ
สวย ดูโชว์ดำน้ำดู
ฮะ จะเอาจริงๆเหรอพี่ เดี๋ยวผมเตรียมหาไอ้ตัวไม้เขี่ยพี่ก่อน
นี่ไงนี่ไงดำน้ำเนี่ยปลาโดดอยู่
เออปลาโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ปลาปลาเยอะเนี่ย ปลาพวงเยอะมากเลย
โอเค ใช่ ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมการ เที่ยววันนี้นะครับ ของการจังหวัดกาญจนบุรีไปถึงน้ำตกสามที่เลยนะครับผมนะ
อ่า
นะครับ
ก็
ใช่
ทางที่สวยสุดคือชั้นสี่
ชั้นสี่นะ
แต่ก็เล่นได้ทุกชั้น
ครับ
บางชั้นก็ลึกก็เคยตื้น
ถูกต้องนะครับ
ก็สวย
สวยดีไม่ธรรมดาเลย อืม ครับให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับพี่เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าเนาะอืมคลิปเราก็จบอยู่ประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปดูชั้นบนต่อแล้วกันนะพี่นะ เออนี่แหละไปเดี๋ยวเราก็เต็มตัวเดินทางกลับเลย ตรงนี้ survivor มากพี่ ไอ้ไอ้ไม้ที่พลาดเนี่ย โอ้โห เนี่ยจริงๆตรงนี้ก็เล่นได้นะพี่เนี่ยเนี่ยดูดิตรงนี้ได้อยู่
เราไม่อยากฝ่าฝืนแต่ข้างในเต้มีที่มา
อ๋อได้ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวที่เคยพา
อืม
แม่ เคยพักแม่แม่สวยอะจอดในมุมนี้ก็
ทำได้สวยเนี่ยมุมนี้สวยมาก ใช่ ใช่
เรื่องทางมุมนี้ก็สวย
ผมถ่ายถ่ายให้เลย
จะลื่นลื่นลื่นจะไปลง
ใช่พี่
มันเป็น มันลื่นเพราะคราบมันเหมือนคราบคราบหินปูน
อืม ใช่ระวังนะตรงนี้
ลื่นลื่นคราบหินปูน
ถูก
คือขึ้นเลนมันลื่นขึ้นเลน
ใช่ นี่นะครับ นี่นะครับ
สวยนี่ไม่ถ่ายมุม
อืม
ต้องระวัง
วิวนะพี่นะเออ นี่บ้าน บ้านสวยมาก ใช่ แต่ผมชอบชอบท้องฟ้านะตัดกันนี่เลย สวยนี่เป็นจุดกลางเต็นท์นะครับผมน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ วันหลังเราก็มาได้เลย โอ้โห นี่ครับวิวหลักล้านเลยครับ แน่นอนจริงๆ ตรงนี้ โอ้โหหนามยางครับ